สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัสวัสดีครับพี่ธรครับ
บ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับต้อนรับสู่รายการวัยรุ่น เก้าสิบ ครับผม
ใช่ครับวัยรุ่น เก้าสิบ เทปนี้เนี่ยต่อจากเทปก่อน อี พีก่อนนะ
ครับ ครับ
เราพูดกันเนี่ยเราพยายามบริหารเวลาแล้ว แต่ยังไงก็เวลาไม่พอครับ
ถูก
เพราะว่าพูดถึงจักรวาลของอานักแสดงนะครับ นักร้อง
ครับ
ศิลปินของชาวจีนที่ผูกพันกับคนไทยมาตั้งแต่ยุคเก้าสิบ
อืม
โอ้โหเยอะมากอะ
ครับโถเยอะจริง
เยอะจริงเยอะจริง แล้วก็หลายคนนะที่ตอนก่อนเราไม่สามารถพูดถึงได้ทันก็จะมาพูดในเทปนี้นะครับผม
ๆครับ ใช่
เราก็ไล่เรียงเวลามาตั้งแต่ยุคนู้นเลยยุคก่อนเก้าสิบ
ครับ
อีก
ครับ
ทีนี้ถ้าไม่พูดถึง
ครับ
ดารากลุ่มนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับไม่ใช่คนที่ผ่านซีรีส์จีนหนังจีนแน่นอนนั่นก็คือสี่จตุรเทพว้าวโอ้โหเฟี้ยวๆทั้งนั้น
ครับ ครับ อืมอืม หล่อๆทั้งนั้น อ่า
สี่ก็คือจตุอะไร
อ่า
จตุรเทพเนี่ยเป็นคำนิยามของ
ครับ
ดารานักแสดงชาวฮ่องกง
ครับ
นะครับซึ่งยุคนั้นต้องยอมรับว่าศิลปินชาวจีนเนี่ยส่วนมากที่คนไทยรู้จักจะเป็นชาวฮ่องกง
อืม ใช่
จีนแผ่นดินใหญ่หรือไต้หวันยังมีน้อย
อืม
นะฮะทีนี้สี่คนนี้มีใครบ้าง
ครับ
คนแรกเนี่ยโอ้โหแค่คนแรกนี่ผมว่าก็ครึ่งตอนแล้วฮะ
ครับ ครับ
หลิวเต๋อหัว
สุดยอดเทพบุตรสุดหล่อของผมเนี่ย
แอนดี้หลิวแอนดี้หลิว
โหสุดยอดมากเลยพูดถึงพี่หลิวนี่ไม่พูดถึงผู้หญิงข้าใครจะแตะไม่ได้นะ
เพลงต้องมาแล้วครับผม
เอาแบบตึ๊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 บ
ตึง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 
ผมนี่ด้วยความที่ดูนานแล้วลืมต้องมาเปิดดูย้อนอ๋อลืมไปนางเอกเป็นลูกคนรวย
อ่ะ โห ใช
อ่าพระเอกเป็นนักเลง
่ ใช
แล้วสุด่ท้ายจบไม่ดีเลยอะเศร้า
เออ sad ending
คลาสสิกคลาสสิก
อ่าแต่แต่ว่าเพลงนี่คือคลาสสิกมาก
ครับ
แล้วก็พี่หลิวเนี่ยต้องบอกนะว่าใครเนี่ยยังไม่ได้เป็นแฟนคลับตัวจริงอ่ะจะ
ครับ
คิดแค่ว่าพี่หลิวเนี่ยแสดงแค่ละครแสดงแค่หนังไม่ใช่นะครับเขาเป็นคนที่มีความสามารถครบเครื่องมาก
อ่า ครับ ครับ
ร้องเพลงเสียงก็เพราะมาก
ถูกต้อง
โอ้โหนี่ไปฟังเพลงที่แกร้องเลย
剩下絕望舊身影，今只得千億傷心的句。
เป็นไงเนี่ยเพลงที่แบบนำภาพยนตร์ดังไปทั่วโลกนะ
ครับ น่ะถูกต้อง
สุดยอดจริงๆแล้ว
ตอนแรกวันนี้ผมจะใส่เสื้อกล้ามแล้วเหมือนเหมือน
อะไรเงี้ยเลยนะอ๋อไม่ไม่แว้นเข้ามาเลย
เหมือนเหมือนกะกะ ไม่มีมอไซค์เลย
แต่ขอโทษมอไซค์แพงนะ
ครับ แพงมากครับผม
นั่นก็คือหลิวเต๋อหัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผลงานแจ้งเกิดของพี่หลิวเนี่ยที่คนไทยรู้จักก็คือ
อ่า ครับ ครับ
บทเอี้ยก้วย
เอียกล้วยชาย
มังกรหยกภาคสองนะฮะและอีกหลายเรื่องเลยนะอุ้ยเสี่ยวป้องเนี่ยก็เล่นนะเล่นเป็นฮ่องเต้
ครับถูก โอ้ ครับ พี่หลิวเนี่ยอย่าให้เล่นบทที่มีการร้องไห้นะ
โอ้โหอิน
โอ้โหสุดสุด
สุดยอด
สุดมาก
แล้วแล้วเป็นคนที่หล่อมากอ่านั่นก็คือหลิวเต๋อหัวคนที่สองครับหลี่หมิง
ครับ ครับ หน้าเหมือนผมเป๊ะ
ตรงไหนครับผม
เนี่ยเอานะเอาไปซ้อนกันเดี๋ยวก็เหมือน
ตอนนั้นเนี่ยซีรีส์เกาหลียังไม่มีนะ
ครับ
ยังไม่มีมาผมว่าหลี่หมิงเนี่ยสไตล์เหมือนโอป้าเกาหลีอะ
ใช่
แล้วแบบสาวๆยุคนั้นนะสาวไทยนี่กรี๊ดหมดอะ
หล่อติ๊ตี ถูก
สูงร้อยแปดสิบสะอาดสะอ้านหน้าตาดูโอป้าร้องเพลงก็เพราะแสดงหนังแสดงละครก็เก่ง
ครับ ผมมาชอบของเขาอยู่เรื่องอะไรเทพบุตรอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ที่ ที่ตอนจบมาร้องไห้อีกแล้ว
ใช่ใช่แต่จริงๆเขาแจ้งเกิดจากเรื่องนี้ครับเพื่อนรักเพื่อนแค้น
อ่าฮะ
อ่า นั่นก็คือหลี่หมิงอีกสองท่านไม่พูดก็ไม่ได้เลยนะครับคนแรกเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าเขามีความดังในฮ่องกงเป็นนักร้องก็คือจางเซโยเป็นคนที่เสียงดีมากแต่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่า
ครับครับ อืม ครับ ครับ ผมไม่เคยได้ยินเขาร้องเพลงเลยจากใจ
เสียงเสียงดีมากเสียงดีมากนะครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นคนไทยก็อาจจะไม่ได้นิยมนัก
อืม อ่า
อีกท่านหนึ่งตอนนี้ก็โด่งดังอยู่นะครับแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วยังหล่อเฟี้ยวเลยกัวฟู่เฉิง
ครับ ครับครับ ครับ โคตรเข้ม
โคตรเท่อะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยกัวฟู่เฉิงเนี่ยดังมาจากการเป็นนักร้องแล้วก็นักเต้น
ครับ ครับ
แล้วก็มาเล่นหนังเล่นละครผลงานที่คนไทยคุ้นมากเลยครับฟงหวิน
คือ ฟงหวินมังกรบินกระจุยกระจาย
ขี่พายุทะลุฟ้า
ยุคนั้นที่สร้างปรากฏการณ์เลยนะหนังฮ่องกงที่แบบโอ้โหเขาทำแอนิเมชันที่สวยมาก
โอ้โหสุดยอด แล้วคอมพิวเตอร์กราฟิกอย่างเนียนอย่างเนียนมากนะฮะ
ถูกถูกโอ้โหโคตรโคตรเจ๋งอ่ะ
แล้วก็แบบแกเต้นเก่งอ่ะตอนนี้อายุแบบภาคความหล่อแกมันไม่ได้นั่นคือแค่สี่คนนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่พูดถึงสี่ที่เป็นจตุรเทพของ
ครับ
ฮ่องกงแล้ว
ครับ
ไม่พูดถึงสี่ที่เป็นจริงๆเขาไม่เรียกจตุรเทพนะแต่เขาดังมาจากอะไรที่เกี่ยวเลขสี่
อ่า อ่า
อันนี้พี่พี่ไก่ต้องรู้แน่นอนเพราะเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการนี้คุยกับผมเยอะ
ครับ
เอฟ โฟร์
เอฟ โฟร์ ดิ
อ่ามีใครบ้างมีใครบ้าง
ผมจำได้อย่างนางเอกอะผมอยากซันช่ายซันช่ายตลอดอะ
นี่แต่นางเอกน่ารักมากครับ
โอ้ผมชอบผมชอบเดียวเขาสักตรงคอเนี่ยผมชอบตรงเนี้ยชอบมากเลย
อย่างน่ารักอ่ะ เออน่ารักมากน่ารักมากแต่คนไทยเนี่ยจะรู้จักนอกจากซันชายและอีกคนหนึ่งที่แบบกรี๊ดมากก็คือเต้าหมิงซื่อ
ครับ คือ ครับตอมิงเซอร์
อ่าเต้าหมิงซื่อซึ่งจริงเป็นเป็นชื่อตัวละครนะ
ครับ
อ่ามีเพื่อนอีกสามคนคือเป็นเป็นเรื่องของสี่หนุ่มที่แบบโอ้โหบ้านรวยอ่ะเอ่อนางเอกนี่ก็จนหน่อยอ่าแต่ก็รักกันเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ให้เมืองไทยเนี่ย
ครับ โอ้โหรวยเหลือเกิน ครับ ครับ
กรี๊ดกันทั้งแบบประเทศเลย
ผมก็คิด
ใช่ไหมแล้วก็เอามาสร้างเป็นหนังจากละครมาสร้างเป็นหนังแล้วจากหนังจากละครเนี่ยญี่ปุ่นนะครับผม
ครับ เกาหลี
เกาหลีนะครับผมรู้
แล้วเมื่อไม่นานนี่ของไทยเลย
อ่าพี่ไทยแล้วเนี่ยนะครับเอามารีเมคนะมาเป็นแต่ละเวอร์ชั่น
อ่าน้องไบร์ทน้องไบร์ทเป็นพระเอกอ่า อืม
จนถึงขนาดเอาเพลงอ่ะมาแปลงเป็นเนื้อไทยอ่ะ
ถูกต้อง
โหดังไม่ดังคิดดู
ผมก็อยากจะรู้วัฒนธรรมตอนนั้นโอ้โห เอฟ โฟร์ นี่มึงเดินแอคมากมึงรวยมาก <laughs> โอ้ตาย
ทีนี้นั่นนั่นก็คือสี่จตุรเทพสี่ เอฟ โฟร์ จากไต้หวันนะนั่นเป็นจีนไต้หวัน
ครับ ครับ
พูด
พี่ลืมสี่สาวไปหรือเปล่าที่พี่บอกพี่เตรียมไว้อ่ะอ่ะ
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องยอมรับอย่างว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะจะจีนจะเกาหลีจะฝรั่งเนี่ยส่วนมากแฟนคลับมักเป็นผู้หญิงไง
ครับ ครับ อ่า
ก็จะกรี๊ดหนุ่มๆแต่เนี้ยแฟนคลับผู้ชายอย่างเราก็
ถูก
ไม่ค่อยแสดงออก
อืม
ก็เลยอาจจะรู้สึกเฮ้ยดาราผู้หญิงนี่ไม่ดังว่าจริงๆดังแต่เราไม่ค่อยพูดถึงกันก็เอางี้ครับในเมืองจีนเนี่ยเขาจะตั้งว่าสี่ดารุณีหยก
อืม อืม
อ่าก็คือเป็นสี่สาวที่แบบโด่งดังมากซึ่งจริงเนี่ย
ครับ
มีหลายคนนะแล้วแต่จะจัดกันก็จะมีผมยกตัวอย่างนะ
อ่า ครับ
จางมั่นอี้
โอ้โหโคตรสวย
โอ้หลินชิงเสีย
คมกริบ
หลินชิงเสียเนี่ยอายุเยอะแล้วแต่สวยมาก
ครับ สวยมากครับผม
สาวสองพัน ปีมากแล้วก็โด่งดังมากๆเลยในเรื่องของเดชคัมภีร์เทวดา
ครับ ถูกต้อง
โอ้โห
ชุดโคตรพลิ้ว
เล่นเป็นตรงฟางผู้ป้ายฮะถ้าใครใครรู้นะใครที่ดูก็รู้ว่าจริงๆนะบทประพันธ์เนี่ยคือเป็นผู้ชาย
อ่า ครับ ครับ ใช่
ที่แบบฝึกวิชาจนแบบกระตุ้งกระติ้ง
ก็ใช่
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนมาเล่นจริงๆเขาเอาผู้หญิงเล่นเลยครับ
อ่าเล่นไปเลย
โอ้แล้วดังมากๆนะครับ
แต่ด้วยความที่เขาคมด้วยไงหน้าเขาคมด้วยไงอ่า
ใช่แล้วเล่นดีมากเล่นดีมาก อีกหนึ่งคนสวยมากๆเป็นอดีตนางงาม
ครับ ครับ
แล้วก็มาเข้าสู่วงการบันเทิงก็คือหวังจู่เสียนโอ้โหสวยมาก
โคตรชอบอ่ะ
สวยมาก
พี่บอกว่าผู้ชายไม่แสดงออกผมนี่ไปซื้อโปสเตอร์มาแปะข้างฝาบ้านเลย
สวยเซ็กซี่ ใช่ไหมฮะ
โอ้โหชอบ
นั่นนั่นนั่นจะเป็นดาราที่ส่วนมากจะไปโลดแล่นทางจอภาพยนตร์ทีนี้ทางทีวีเนี่ยก็จะมีสองคนนี้เลยครับ
ครับ ครับ อ่า
มาคู่กันเล่นแบบเป็น
ครับ
นางร้ายนางดีนะ
อ่า
คนแรกครับเศร้าเหมยฉี
อ่า
อ่าคนที่สองนี่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วก็คือโจไห่เมย
ครับ ครับ โอ้ทำไมสาวๆสวยมากผมบอกได้เลย
สวยมาก คือคือสองคนนี้มักจะประกบกับหลี่หมิงบ่อยนะฮะ
ใช่ใช่บ่อย
กัวฟู่เฉิงบ่อยอ่าก็ยุคนั้นเนี่ยดังคู่กันมาเลยนะครับแล้วก็แฟนคลับในเมืองไทยเยอะมาก
ครับ ถูกต้อง
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
พูดมาทั้งหลายทั้งปวงเนี้ยนั่นก็คือในยุคที่เป็นยุค
ครับ
เก้าสิบ แหละ
ครับ
ทีเนี้ยหลังๆ เก้าสิบ
อืม
ก็ยังไม่หมดนะฮะ
ครับ
ดาราจีนดาราฮ่องกงดาราไต้หวันเนี่ยมากันเยอะมาก
อืม
แล้วก็จะเข้าสู่ยุคที่เป็นยุคใหม่
ครับ
นะฮะทีนี้ยุคนั้นเนี่ยพอมีดาราไต้หวันที่เป็น เอฟ โฟร์ ดังละก็จะมีหนึ่งคนพี่ไก่จำได้ไหม
ครับ ครับ
ตระกูลเอ่อเขาเรียกเฟรนไชส์องค์หญิง
อ่า
องค์หญิงกำมะลอ
เจ้าเหวยไหม
เจ้าเวย
โหตาโตๆอ่ะ
ตาโตสวยน่ารักแล้วผมผมจำไม่ได้ว่ากี่ตอนจบนะแต่ว่าดูดูกันไปครึ่ง
อืม หูยาวช่องสามอ่ะผมดูช่องสามอ่ะ
ดูกันไปครึ่งปีอะครับยังไม่จบ
เป็นผู้หญิงเป็นเจ้าหญิงที่น่าตีมากอ่ะ
น่าน่ารักแล้วก็แก่นแก้วนะฉลาดอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้น่ารักโอ้ ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเสน่ห์ของเธอเหมือนอีสาวบ้านทุ่งอะมาเข้าวังอะ
อ่า อ่าฮะ
ฮ่องเต้แบบหลงเสน่ห์ก็คือแบบรักเอ็นดูเหมือนลูกเลย
ครับ พูดถึงเจ้าเหวยเนี่ยผมไปนึกถึงนักแสดงชายอีกท่านหนึ่งนะพี่
ใครใคร
จงฉืออ่ะเขาเคยเล่นคู่กัน
เออ ใช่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 
อะไร ฟุตบอลเส้าหลินอะไรของเขาอ่ะ
ใช่ใช่ไอ้นี่ไงกังกังฟูฮัสเซิล
อ่านั่นแหละ
อ่า
ดูสิน่ากินแค่ไหนกันเนี่ยอ๋อ ด้วยความหิว อร่อยด้วยฮะ
ถ้าพูดถึงโจซิงฉือเนี่ยไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลย
อืม ครับ
เขาเป็นคู่บุญกันเลยฮะ
ครับ
อู่ม่งตะ
โอ้เพิ่งเสียชีวิตไป
โห เล่นดีมากแล้วโจซิงฉือกับอู่ม่งตะเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
ถ้าบอกว่ามีพระเอกต้องมีนางเอกคนนี้นะอันนี้ก็แบบมีมีมีพระเอกก็ต้องมีตัวโจ๊กตัวนี้
อ่า มีพระเอก ต้องมีเพื่อนพระเอกด้วย
อ่าเพื่อนพระเอกก็มาคู่กันน่ะอ่าแล้วแบบเฮียโจซิงฉือเนี่ยแกแบบแกจริงๆแกเล่นเล่นทีวีมาเยอะนี่ครับเขามีแฟรนไชส์คนเล็ก
ถูกต้อง อะไรก็แล้วแต่ที่มีคำว่าคนเล็กอ่ะ
คนเล็กมาพูดเป็นโจซิงฉือต้องมาแล้ว
น่ะจงฉือหมดเลย แล้วก็ชอบเล่นแบบตลกหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆคือดูเหมือนโง่ๆอ่ะแต่สุดท้ายได้เก่ง
อ่า อ่า เออเก่งเก่งแล้วก็กระล่อนกระล่อนหน่อยอ่า
ผมไปอ่านประวัติเขาเคยเป็นสตันท์แมนมาก่อน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เราพูดมาเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงแค่ว่าเรื่องปรากฏการณ์ดาราผลงานเขาอย่างเดียวนะ
อือฮึ ครับ
เชื่อไหมว่าท่านท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในยุคนั้นเนี่ย
ครับ
ประเทศจีนดาราจีนเนี่ยนำพามาซึ่งอาชีพ
อืม
ที่ทำให้คนไทยในยุค เก้าสิบ เนี่ยเป็นที่จดจำนะ
ครับ
บอกเฮ้ยถ้ามีถ้ามีหนังจีนมามีละครจีนมาที่ต้องพากย์ไทยนะต้องมีนี่แหละครับพันธมิตร
อ่า พันธมิตรให้เสียงภาษาไทยโดย
พันธมิตร
พันธมิตรผมเคยอย่างนี้นะผมเลยว่าให้เสียงภาษาไทยโดย
แล้วนอกจากพันธมิตรก็จะมีอีกอันหนึ่งครับ
ไก่ไหม ครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซี
อินซี
อินซีให้เสียงภาษาไทย
แต่ผมเห็นเบื้องหลังพี่ๆเขาหมดแล้วนะคนพากย์เนี่ย
โอ้โหสุดยอด
<laughs> คือ
คือเขาเขาแทบจะกลืนกินตัวละครนั้นไปเลยแล้วเสียงก็สุดยอดมาก
โอ้โห ผมผมจำได้เลยตอนนั้นอยู่ไอทีวีผมจำได้เลยแล้วหนังซีรีส์ของเกาหลีมาใหม่ๆแล้วพี่ๆพวกนี้มาพากย์แล้วเราก็เป็นน้องเพิ่งมาทำงานใหม่ๆไปดูเขา
อ่า อ่า
ตอนเคี้ยวกินเนี่ยเขาก็กินจริงเลยพี่
ใช่ใช่ใช่เขาต้องอินกับตัวละครไงอ่าแล้วยังไม่หมดนั่นคืออาชีพของเรื่องของการพากย์
จ๊อบจับจ๊อบจับจ๊อบจับโอ้โห ครับ
จะมีอันหนึ่งที่เป็นภาพจำของคนที่ติดตามเป็น เอฟซีทางทางเรื่องของจีนๆนะครับ
ครับ อ่า
กำกับโดยฉีเคอ
ฉีเคอะ
คือคือต้องมีอย่างเงี้ยต้องมีอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงฉีเคอะเนี่ยพี่ไปดูในหนังกลางแปลงเวลาหนังกลางแปลงโคตรสะใจเลยฉีเคอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ นะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีใบปิดไงใบปิดหนังหรือว่าละครนะโปสเตอร์พวกนี้นะเขาต้องมีเลยถ้าถ้าเรื่องไหนเนี่ยฉีเคิร์มกับ
อ่าครับ โปสเตอร์ อ่า อืม ครับ
ตัวจะใหญ่มากเลย
โอ้ใหญ่มากเลย
อย่างกับแสดงนำอ่ะ
ใช่
นะนั่นนั่นก็คือเขาเรียกภาพจำของ
ครับ
เรียกอะไรผลงานของศิลปินชาวจีนที่ต้องมีเนี่ยผู้กำกับ
อืม อืม
มีนักพากย์นะยังไม่หมดเราพูดมาเนี่ยช่วงท้ายๆของ
ครับ
แปดสิบ เก้าสิบเนี่ย
ครับ
จะมีตัวละครที่ทุกวันนี้ก็มาโลดแล่น
ครับ
คือถ้าพูดถึงหนังจีน
อืม
จะนึกถึงวัดอยู่วัดหนึ่งพี่ไก่ท่านผู้ชม
พระ พระเท่าหลินเปล่า
ถูกต้อง
อืม
วัดเส้าหลิน
ครับ
คือวัดวัดเส้าหลินเนี่ยดังถึงขนาดที่ว่าในในยุคหนึ่งเนี่ยประเทศไทยคนที่ไปเที่ยวจีนเนี่ย
ครับ
ต้องมีทัวร์ที่ไปพาไปวัดเส้าหลิน
อือหือ
เพราะว่าดูหนังจนอินเนี่ยต้องไปวัดผมยังไม่เคยไปผมอยากไปนะ
อืม ผมก็ยังไม่เคยไป
อ่าแล้วก็คนที่เล่นเป็นหลวงจีนแล้วแบบจดเป็นที่จดจำของคนไทยเลยต้องคนนี้เลยครับ
ครับ ครับ
หลี่เหลียงเจีย
โอ้โห
อ่าเขาบอกว่ายุคก่อนเนี่ยถ้ามีบรูซลีมีเฉินหลงยุคกลางจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังต้องมีคนนี้ครับ
อืม ครับ ครับ
หลี่เหลียงเจียหรือภาษาอังกฤษก็คือเจ็ตลีอ่า
เจ็ตลีเจ็ตลีโอ้โกอินเตอร์ไปแล้ว
สุดยอดไปแล้วแล้วเขาดังจากเรื่องของการเล่นเป็นหลวงจีนวัดเส้าหลินแล้วก็คือตอนหลังก็มาดังจากหวงเฟยหง
ครับ หงเฟยหง
ทุกภาคครับต้องเป็นเจ็ตลี
ครับ
นะฮะ ในยุค ปัจจุบันเกือบจะปัจจุบันแล้ว
ครับอ่า
นะใกล้ๆปัจจุบันแล้วก็ต้องเป็นคนนี้ครับคนรู้จักวัดเส้าหลินก็ต้องรู้จักมวยหยงชุนอีกอันหนึ่ง
จานยิบมัน
ยิปมันซึ่งยิปมันเนี่ยเนี่ยท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้มา
อืม ตึงตึงนี่เขาจะนิ่งๆมาก
คน นิ่งๆมากนิ่งๆมากอ่า
ผมว่า
คนที่เล่นเนี่ย
สตีเวนเซลกันอ่ะเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเขาชอบเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยผมว่าใช่ผมว่าใช่
เออเออใช่ใช่ผมว่าใช่นะ ใช่ไหมใช่ไหมอ่า ซึ่งคนที่เล่นเนี่ยก็คือตัวละครคนนี้นะท่านนี้ก็คือคุณดอนนี่เยน
ครับ ตอนนี้เยิน
ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็โกอินเตอร์ไปเล่นหนังฮอลลีวูด Star Wars เลยเล่นไปแล้ว
แทบจะทุกเรื่องเลย
ใช่แล้ว
ไปสุดอ่ะ
นั่นคือสุดยอดมากทีนี้ อันนี้คือ เก้าสิบ จริงมีแค่นี้แหละแต่ทีมงานเราบอกไม่ได้พี่ไก่
อืม อืม ครับ
พี่ธรพี่ไก่ไม่ได้เลยต้องพูดถึงดารายุคปัจจุบันให้ผมหน่อยผมเป็น
อืม
เอฟ ซี อ่ะ
อืม
พอดีเลยครับอยากพูดพอดีเพราะว่าถ้าใครดู
ครับ
TOPNEWS จะเห็นเลยครับว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยเรามีซีรีส์จีนเข้ามาฉายแล้วลิขิตรัก
อืม ครับ
สามพัน ปี
ครับ
อ่าซึ่งหนึ่งในตัวละครก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดารุณีหยกของยุคนี้เลยครับของเมืองจีน
แฟนผมเอง
อ่ะแฟนคุณเลยเหรอ
จ้ะ ทำไมผมผมชอบของผมอ่ะ
เจ้าลู่ซือ
เพราะผมชอบของผม
โอ้น่ารักมาก
ผมดู TikTok นางทุกวันอ่ะ
น้องเจ้าลู่ซือนี้แก้มจะป่องๆหน่อยนะจะมีซึ่งในยุคนี้เนี่ยจะมีไม่ใช่แค่เจ้าลู่ซือนะที่โด่งดังก็จะมีเจ้าลู่ซือ
น่ารักชอบ อืม ครับ ครับ
มีไปลู่
อ่า
อ่าไปลู่แล้วก็ถ้าถ้ายุคอ่ารุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ยังวัยรุ่นยังสวยอยู่ก็จะมีเจ้าลี่อิงนะ
สวยหวาน ครับ ครับ คนนี้เปล่าที่พี่บอกว่ารวยนักรวยหนาเนี่ย
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งเหรออ่ะคนไหน
หยางมี่
อย่างมี่ใช่ไหมอ่า
อ่านี่ก็สี่คนนี่คือที่สุดแล้วนะครับส่วนผู้ชายไม่พูดถึงครับ
อืม ครับ เอา คุณจะมาแบ่งอย่างนี้ไม่ได้คุณก็ต้องพูดถึงเขาหน่อยดิ
อ่ามีมีดังหลายคนนะมีเสี่ยวจ้านนะ
เออครับ ครับ
มี น่ะขึ้นตามเนี้ย
อ่าผมจะบอกว่า
<laughs> เยอะมาก
พี่ทอนเนี่ยวันๆไม่ทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะว่างเมื่อไหร่ปุ๊บดูซีรีส์จีนอย่างเดียวเนี่ยชวนผมเข้าวงการดูซีรีส์จีนอยู่เนี่ย
อย่าชวนคุยเรื่องเกาหลีเกาหลีผมก็ใช่ย่อย
เห็นไหมล่ะ
<laughs> นี่เกาหลีผมมีผมมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะมาคุยได้เลย
ใครครับ
รู้เยอะไหมผมว่าเยอะผมด้วย
ใครครับ
นี่ต้องไปถามพี่กนก
อ๋อผมรู้แล้วถ้าเอ่ยพี่พี่กนกเนี่ยจะต้องมีหนึ่งคนแน่ที่ไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืนเนี่ย
ใช่อยู่บ้านกันเนี่ยคนหนึ่งดูบอลคนหนึ่งดูซีรีส์
ครับผู้บริหารผมเองครับพี่ปุ้มพี่ปุ้มพี่ปุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเชิญแกมาออกเลยครับว่า
ครับ
นั่นนั่นคือทั้งหมดของจักรวาลซีรีส์จีนศิลปินจีนหนังจีนนะพี่ไก่บอกว่าเอ้ยผมทำการบ้านตอนนี้หนักมากเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ไก่หนึ่งตอน
ครับ
เอาเป็นอะไรดีครับผม
พี่เลือกไหมผมเถอะจริงๆเนี่ยพี่ข้ามสาวสวยของผมไปทั้งสองคน
อ่า ใครอ่ะ
ทั้งซูฉีวิเวียนผมพี่ไม่พูดถึงเลยนะหวานสวยใสเลยนะ
อ๋อ อยากรู้ไหมครับว่าพี่ไก่รู้จักจากหนังอะไร
เขาถ่ายแบบ
โอเค
ถ่ายแบบ
และนั่นคือทั้งหมดจริงๆครับแล้วก็อยากจะชมเรื่องราวอะไรเล่าย้อนรำลึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
เก้าสิบ นะครับ
ครับ
ก็แนะนำเข้ามาได้ให้ทีมงานของเราจัดเตรียมมานะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ใช่
Smart Vintage เช่นเคยครับที่เป็นผู้สนับสนุนให้เรานะอยากฟังเพลงเพราะๆไอ้เพราะมากขึ้นก็ติดต่อ
ครับ ครับ ใช่ใช่
Smart Vintage นะครับอย่าโทรไปแค่ถามอย่างเดียว
ครับ ซื้อให้เขาหน่อยซื้อหน่อยเถอะ
ซื้อหน่อยนะ
ขอร้องเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำเสื้อแจกแล้วนะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ไม่งั้นนะทำไมไม่มีเสื้อแจกนะใครที่อยากได้เสื้อวัยรุ่นเก้าสิบน่ะติดต่อเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาแนะนำมันเข้ามาวันนี้ตกหล่นใครไปบ้างสัปดาห์ที่แล้วตกหล่นใครบ้างต้องโอ้โหมันเยอะจริงๆ
ติดต่อได้หน้าจอนี้นะครับผม มันเยอะเยอะจริงเยอะจริง
<laughs> ไม่รู้จะทำยังไงให้มันอยู่มาย่ออยู่ใน้ยี่สิบกว่านาทีได้
โอ ผมว่าน้องๆน้องๆดาราไทยอ่ะ
ถูก
เพราะเราโตมาเนี่ยดาราจีนกับดาราไทยนี่เรารู้จักแทบแบบไม่ได้ต่างกันเลย
ครับ ครับ
นะครับผมและนั่นคือทั้งหมดจริงๆครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ